ใช่ดำแต่ตัวนะเว้ยจะไร ใจก็ดำมึงดูดิพี่น้องเขายังไม่เอาเลย กูถามหน่อยพี่น้องเขายังไม่เอาแล้วมึงเป็นใคร ตอนนี้ต่อให้มึงเลียเขายังไงเขาก็ไม่เอา มึงอาจจะค่อยแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ ดอกไม้ค่อยๆเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวมึงคอยดูกูจะดูมึง อันนี้ขอพาดพิงหน่อยนะ <laughs> โอ้ยหมดละ หมดแล้ว สวัสดีคุณอมพรครับสวัสดีญาติครับ ฝั่งนู้นน่ะขึ้นใต้น้ำแรง นะฝั่งนู้นขึ้นใต้น้ำแรง โอ้เล่นทั้งกระเด็นเลย เอาตรงๆนะไอ้เมือกเนี่ย มันก็เต็งหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นน่ะ ยังโดนขึ้นใต้น้ำเลยฝั่งเราไม่มีขึ้นใต้น้ำนะครับ ฝั่งเราเนี่ยซัดก็ซัดเต็มๆอย่างเรื่องไอ้เมือกเนี่ยเห็นไหม ซัด ขึ้นมาซัดมันก็ซัดตรงๆแล้วเต็มๆเลยไม่มีอ้อมค้อมไม่มีการไปกระซิบบอกกันไม่มี แต่ฝั่งนู้นน่ะเขาเล่นระบบขึ้นใต้น้ำ นะ เขาส่งไลน์ต่อกัน มึงอะคิดเหมือนคนอื่น คิดว่าคนไปดูเยอะแล้วก็ FC เยอะ คิดว่า FC เป็น FC ตัวเอง จะรอดูผลงาน <laughs> พวกเรารอดูผลงานขึ้นใต้น้ำแล้วกัน ตอนนี้มันไล่ยอดมันก็ตก ยอดมันตกแล้วนะครับยอดมันก็ตกนะ อ๋อตอนนี้ก็เขาเรียกมาดามเขาเรียกมาดามหมามุ้ย <laughs> อุ้ยใครเรียกวะ ใครเป็นคนเรียกวะมาดามหมามุ้ยป๋าหนุ่ยใช่ไหม ขอบคุณนะครับคุณวันนิสานะครับนะ ป๋าหนุ่ยใช่ไหมเรียกมาดามหมามุ้ย <laughs> นะครับนะ แหมจับคู่กันสนุก เอ๊ยยังว่าไอเดมันไปด่าอะไรวะมันมีความผิดอะไร อ๋อไปสืบไปสืบมาไอ้ยา โดนคลื่นใต้น้ำนี่เอง ไม่หรอกมันไปเล่นเรื่องเตียงหัก เรื่องเตียงหักอ่ะจริงๆอ่ะ ไม่อยากพูดนะ จริงๆอ่ะเขายังอยู่ด้วยกันแต่เขาแยกกันอยู่เฉยๆเรื่องจริงเลยนะครับนะ คุณธนันระวังโดนล่อซื้ออ๋อไม่หรอกครับ ไม่เข้าข่ายหรอกไม่ต้องกลัว ไม่ได้ไปว่าอะไรให้เขาเสียหายนะครับนะเราไม่ได้ไปแบบไปด่าหยาบไปเหยียดหยามเขาอะไรเขานะครับนะ ครับ อ๋อนิรนามเป็นคนพูดใช่มาดามหมามุ้ย <laughs> นิรนามไปดูนิรนามมาเหมือนกันนะครับนะ นิรนามเป็นคนพูดนะครับนะ นึกว่าป๋าช่างนะครับ อียานไม่มีอะไรครับ นะ ไลฟ์ล่าสุดก็ออกมาด่านาที ออกมาด่านาทีเอาคลิปนาที ไปลงนะครับนะเอาคลิปนาทีไปลง ไลฟ์ล่าสุดเนี่ยนะ ทำคอนเทนต์ ก็ไม่ค่อยมีคนดู นะอียานทำคอนเทนต์ก็ไม่ค่อยมีคนดู ตอนนี้เนี่ย เขาขย่มกันที่ผายเลยฝั่งนู้น เขารอกันเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ย คนที่รู้ข้อมูลอียานมากสุดเนี่ย น่าจะเป็นแอดมินไอไหล ที่ชื่อแมวตาเพชร เมื่อไหร่ที่แอดมินไอไหลเนี่ยนะผมขอเรียกแอดมินไอไหลแล้วกันไปเรียกชื่อเขาตรงๆก็ไม่ดี เมื่อไหร่ที่แอดมินไอไหลเนี่ย ปล่อยข้อมูลออกมาเนี่ย อียานล่วงแน่ เรารอดูครับ ตอนนี้เห็นป๋าช่างแม่งเนี่ย ไปจีบแมวตา เพชรอยู่ <laughs> จะเอาข้อมูลนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะอันนี้เราไม่รู้ เพราะว่าความลับของอียานเนี่ย ค่อนข้างเยอะ นะค่อนข้างเยอะ แล้วดูแล้วเนี่ยเขาจะเอาให้ล่วงให้ได้ ผสมตีนกับพวกเราไปเนี่ยโอกาสล่วงแม่งเยอะ อียานเนี่ยเอาจริงๆนะ ถ้าคนรู้ความลับมันเนี่ยแล้วเอาออกมาเยอะๆเนี่ย มันล่วงแน่เพราะเหอจะไปก่อนอีจันไรอีก จริงๆเนี่ยจะบอกจันไรให้ฟังเลยนะ ไปขย่มอียานซะดีกว่า อียานล่วงมึงจะได้เข้าไปเสียบไง <laughs> เพราะตอนเนี้ยบอกเลยนะฝั่งนู้นน่ะ ต้องทำตัวเป็นปริง ต้องอวยคุณนาย ต้องอวยคุณนาย อียานมันอยู่ได้ทุกวันเนี่ยเพราะมันอวย คุณนายเขา แต่เอาจริงๆก็แล้วนะ ป๋าแอดไปแล้วใช่ป่ะ <laughs> มัน จับตาไปดูช่องป๋าได้เลย <laughs> กำลังจีบป้าก้อยอยู่ป้าก้อยอ่ะเรียกป้าก้อยแล้วกันนะผมก็ไม่ค่อยได้มีอะไรกับเขานะครับไปนั่งฟังอยู่เหมือนกัน ถ้าโดนเข้าไปล่วงแน่ เพราะว่าถ้ามีข้อมูลหลุดออกมาเนี่ย หลายๆช่องเขาก็เล่น นาทีก็รออยู่ พวกผมก็รออยู่ นะ พวกผมก็รออยู่สวัสดีป๋านะครับนะสวัสดีคุณพานุมาตร มันมีความลับอะไรบางอยู่นะ มันมีความลับอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกัน อุ้ย แอดมินของไอ้ไหลก็รู้เขาสนิทกัน นะ จะเรียกว่าคุณนายอ่ะ ไม่เรียกแล้วไม่เรียกแล้วไม่ไปพาดพิงเขานะครับนะ ตอนนี้ที่มันอยู่ได้จริงๆแล้วอ่ะผมไปดูมันเนี่ย คนฝั่งนู้นก็ไม่ได้ชอบดูมันเท่าไหร่หรอก ดูจากยอดมาวิวมันอ่ะ 3,000 4,000 แค่เนี้ยคือสิว่าเป็นผมผมไม่เอานะไปทำคลิปคนยอดดู 3,000 4,000 เหนื่อย เดือนหนึ่งได้สัก10,000อ่ะประมาณนั้นอ่ะ ของอียานอ่ะ โอ้ทำคลิปตัดต่ออย่างนี้ไปดูดคลิปเขามา คือมันต้องอย่างอียานเนี่ย มันทำคอนเทนต์เนี่ย มันต้องไปนั่งดูเขา มันต้องไปนั่งดูแต่ละช่องแต่ละช่องแต่ละช่อง แล้วก็ไปดูดคลิปเขามาแล้วก็เอามาด่า มันทำคลิปเนี่ยมันใช้วิธีการแบบ สมมุติผมเนี่ยผมพูดเนี่ยมันก็ดูดเอาหน้าผมเนี่ยไปแขวน แล้วมันก็ขึ้นด่า ด่าหนึ่งคนจบแล้วก็ไปดูดนาทีเอาไปแขวน แล้วก็ด่า คือแบบเนี้ย คนเขาไม่ชอบดู อย่างผมนี่ด้นสด ผมก็ไปดูข้อมูลผมก็ไปดูมา ดูช่องป๋าช่างแม่งป๋าช่างแม่งมีข้อมูลเราก็ดูเก็บมา อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แต่ก่อนจะดูนาทีเป็นหลักเพราะนาทีเนี่ยเขาไปดูมาทุกช่อง นะ ดูนาทีแล้วเราก็ไปเก็บข้อมูลมาไปเก็บข้อมูลไปดูช่องเขาอะไรเงี้ย เราเลือกไปดูได้วิธีการทำคอนเทนต์ผมนะ แต่ก่อนนี่ดูนาทีเพราะนาทีเนี่ยไปดูทุกช่อง สมมุติว่า มันมีข้อมูลช่องไหนเนี่ยเราดูจากนาทีปุ๊บแล้วเราก็ไปดูต้นฉบับ แล้วเราก็เก็บเอามาทำคอนเทนต์แล้วเราก็ด้นสดผมจะเป็นแบบนี้ ด้นสดมันมันกว่าไง ของไอ้ยาเนี่ย มันไม่มีความน่าสนใจดูอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ใครที่ไปดูมันเนี่ยต้องใช้ความอดทนอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่มาเลยนะ คือมันเป็นเรื่องจริงอ่ะ